สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของไร่อ้อยสมใจนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ มาพบกันตอนเช้านะครับ อ่าซึ่งผมก็ มีภารกิจสองอย่างวันนี้คือมาให้อาหารปลวก <laughs> มาให้อาหารปลวก เออ คือปลวกมันเยอะนะครับ ปลวกมันเยอะมากทุกตารางนิ้วเลยนะครับ ทุกตารางนิ้วเลยใน ไร่อ้อยนะครับ ไม่แน่ว่าเพื่อนๆคนไหน นะครับไร่ไหนมีปลวกเยอะหรือเปล่านะครับ นะครับ แต่ส่วนมากก็ จะเจอกันนะครับ เหมือนพื้นที่ของผมเนี่ย คือขุดไปทุกตารางนิ้วนะครับ ปลวกเยอะมากๆครับ มีทุกตารางนิ้วเลยนะครับ ทุกตารางนิ้วเลย ก็เลย วันนี้มาให้อาหารมันนะครับ นี่อาหาร อาหารปลวกก็คืออะไรนะครับ อาหารปลวกนี่ก็คือชานอ้อยของเราเนี่ยครับ ชานอ้อย นะครับ ผมก็มาปูชานอ้อยนะครับ บนทางเดินนะครับ บนทางเดิน บนทางเดินของร่องอ้อย นะครับ ถามว่า แก้ปัญหาได้ไหมนะครับ ก็คือปลวกเนี่ยมันมันแก้ปัญหายากนะครับ นอกจากว่าเราใช้สาร เคมีอะไรบางอย่างก็คือมาช่วย อันนั้นก็ ถือว่าช่วยได้เยอะ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ก็ ผมก็ทำแบบนี้ก็คือที่ทดลองมาก็ พอช่วยได้นะครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า ธรรมชาติของปลวกนะครับ ธรรมชาติของปลวก มันชอบกิน พืชแห้งนะครับ พืชแห้ง อของเปียกๆของที่ว่าเป็นน้ำอะไรมันมันก็ไม่ค่อยชอบนะครับ ทีนี้ผมก็ ไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้หรอกครับ แต่ว่าพอดีมันมาเจอ เข้าโดยบังเอิญ ก็คือ ธรรมดาแล้วเนี่ยครับ ก็คือปลวกจะกิน กัดกินอ้อยโคนอ้อยของเรานะครับ อ้อย ทีนี้พอผมสังเกตดูพอมาปู มันอย่างมาปูแบบนี้ครับ มาปูชานอ้อยหรือว่าเปลือกอ้อยที่ว่าเราขูดไว้นะครับ ก็เอามาปูปรากฏว่าปลวกมันย้ายที่นะครับ จากโคนอ้อยเราก็ <laughs> มันมากินชานอ้อยที่เราปูไว้นะครับ เพราะว่ามันแห้งมันทับกันมันสะสมเป็นของที่ว่า ปลวกชอบนะครับ พอผมเปิดดูข้างล่างนะครับ เปิดดูข้างล่างที่เราทับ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 ถมกันไว้เนี่ย ปรากฏว่าปลวกเต็มหมดนะครับ <laughs> มันมันมากิน มามามากินชานอ้อย แต่ว่าไอ้นี้ที่ผมพูดคุยกันไม่ไม่ใช่ว่าจะให้ อ่าเพื่อนๆมา ลอกเลียนแบบกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีจุดประสงค์แบบนั้นนะครับแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเนี่ยครับคือใต้เนี่ยผมลองลองเปิดดูนะครับใต้ชานอ้อยที่เราได้ทับถมไว้ผมลองเปิดดูปรากฏว่า นะครับไม่รู้กี่ล้านตัวละครับ ก็คือเต็มทั้งหมด นะครับ เต็มทั้งหมด อ่าผมก็เลยเนี่ยครับก็คือ ใส่เป็นร่องกลางแบบนี้ไปเลยก็คือให้มันห่างจากโคนอ้อยนะครับให้ห่างจากโคนอ้อยก็คือให้อยู่ตรงกลาง มันจะกินจะอะไรก็ให้มันมากินที่ตรงกลางนี้นะครับ มันกินบางที่นะครับมันกินนะจน จนอ่า อ้อยเนี่ย ย่อยสลายไปเลยนะครับเป็นตัวย่อยสลายชานอ้อยอย่างดีเลย นะครับ เหมือนแถวนี้นะครับเนี่ยผมมาตั้งไว้ อ่าผมมากองไว้ประมาณสัก สักสักประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ปรากฏว่ามาเที่ยวนี้ นะครับผมมาโกยออกเนี่ยครับมันเปื่อยหมด นะครับเพราะว่าปลวกมันกิน ปลวกกิน ก็ ก็ก็ถือว่าให้มันเป็นตัวช่วยย่อยสลายก็แล้วกันจริงๆมันมันมันอาจจะไม่ได้ผลหรอกครับไอ้เรื่องไอ้อ่าอ้อย อ่าปลวกกินอ่าอ้อยของเรานะครับมันไม่ได้ผลนะครับทำเท่าแต่ว่าก็คือ อะไรที่ว่า อ่าพอช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็คือก็ทำแต่ทีนี้ผมสังเกตดูว่าเออมันเปื่อยเร็วดีนะครับ ตั้งไว้ประมาณเดือนเนี่ยมันกินหมด นะครับนี่เมื่อกี้พอเปิดดูบริเวณแถวนี้นะครับผมก็เปิดที่ว่ากองไว้ดู ปรากฏว่ายั่วเยี้ยเลย มันมากิน มากินยั่วเยี้ยเลยครับปลวกอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ อ่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับก็คือ มันไม่แน่นอนนี่ผมเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับว่ามันเป็นช่วยย่อยสลายตัวช่วย ช่วยย่อยสลายกันนะครับ แต่ทีนี้ภารกิจจริงๆวันนี้นะครับก็คือ ตอนนี้ก็ตอนพักเหนื่อยก่อน ก็เลยมาถ่ายทำให้ เพื่อนๆได้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับคืออ้อยอายุสองเดือนกว่าแล้วนะครับอันนี้ก็คือเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ก็เลยมา กลบ นะครับกลบโคนเป็น ครั้งที่สองนะครับมากลบโคนเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกก็ เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับที่ผมก็ได้ ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันไปแล้วนะครับ ตอนที่ว่ากลบโคนครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็พออ้อยอายุเกือบเกือบสามเดือนนะครับเราก็มากลบโคนเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็คือเหมือนที่ คลิปก่อนนะครับที่ผมได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือดินที่ว่า เรากองไว้ตรงเนี้ยครับที่เรากองไว้ตรงกลางระหว่าง กออ้อยนะครับเนี่ยตรงกลาง เราก็เนี่ยครับใช้ดินที่เรากองไว้นะครับก็เนี่ยครับกลบไปที่โคนอ้อย กลบไปสองฝั่งสองฝั่งนะครับครึ่งครึ่งนะฮะไปนี้ครึ่งมากอนี้ครึ่ง นะครับแล้วก็โกยลงไปแบบนี้ นะครับ ก็กลบเป็นครั้งที่สองก็ ก็คือก็โอเคก็คือจะยุติ อ่าแค่นี้ก็คือเพียง สองครั้งนะครับเราก็กลบสองครั้งของผมนะครับกลบสองครั้งเนี่ยครับก็คืออันนี้ก็โกยไปด้านนี้นะครับเนี่ยก็ แล้วก็ฝั่งนี้ก็โกยมาด้านนี้นะครับก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จพิธีในการ ที่เรากลบ อ้อยเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง เนี่ยนะครับก็คือแต่ละกอก็กลบไปได้ ก็ยังไม่ ไม่มากนะครับเพราะว่าทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็พักก่อน นะครับพักก่อนก็มา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เนี่ยครับก็คือเราก็ได้เวลาอ้อยก็คือสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วก็ได้เวลาที่ กลบโคนให้เขานะครับกลบโคนให้เขา เพราะว่า พอเขาเริ่มโตมากๆแบบนี้นะครับเริ่มโตก็ ก็คือดิน นี่แหละครับ ก็คือมีส่วนสำคัญเลยนะครับ มีส่วนสำคัญมากๆที่เราต้อง กลบดินให้เขานะครับเพื่อ ให้รากของเขาเดินแล้วก็เขาได้ เกาะดินได้กินดิน นะครับรากเขาก็จะได้เดินไปทั่วนะครับแล้วก็ การเจริญเติบโตของเขาก็ จะได้ เติบโตไปตาม นะครับตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าถ้าพอต้นอ้อยโตแล้วนะครับเริ่มโต ถ้าดินมันมีน้อยนะครับ อ้อยก็จะ อ่าก็เรียกอะไรนะครับ อ้อยจะไม่ ไม่เติบโตไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า อ่าพอเขาเริ่มโตนะครับรากเขาก็เยอะแล้วก็แต่ละกอเขาก็ แตกหน่อ อ่าขึ้นหน่อมาเยอะนะครับทำให้การต้องการธาตุอาหาร ต่างๆนะครับต้องการดินอะไรเนี่ยต้องการเยอะแล้วนะครับ เราก็เพิ่ม ดินนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้เขานะครับเพื่อเขาก็จะได้ เจริญเติบโตกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ผมก็ใช้กลบแค่สองครั้งนะครับ แค่สองครั้งครั้งแรกก็กลบมาครึ่งหนึ่งนะครับก็ครั้งที่สองนี้ก็ ก็กลบมาก็คือ อ่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ กลบมาก็เกือบเกือบเต็มหลุมนะครับก็เกือบเกือบเต็มหลุม นะครับก็ไม่ได้ กลบแล้วก็ไม่ได้ ทำอะไรมากมายนะครับก็คือปล่อยให้มันมันมันเป็น ธรรมชาติไปเจอน้ำฝนเจอน้ำค้างอะไรก็ดินก็ก็ จะแน่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ ทำให้มันแน่นก็ใส่แบบหลวมๆแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆแน่นขึ้นไปเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ฝนได้น้ำอะไร นะครับ นะครับก็บางคนก็ กลบ สองครั้งสามครั้งแล้วแต่นะครับแต่ว่า ผมเนี่ยกลบแค่ สองครั้งนะครับก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง นะครับครั้งที่สองก็ พอกันแค่นี้นะครับก็เว้นปากหลุมไว้หน่อย นะครับ ก็ประมาณประมาณนี้ตีว่าเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรากลบดินไป นะครับครั้งแรกเราก็กลบครึ่งหลุม นะครับครึ่งหลุม เนี่ยนะครับก็ ยังอีกเยอะนะครับก็ยังกลบได้ไม่กี่หลุมก็ยังอีกเยอะที่ว่า เนี่ยครับก็คือยังไม่ได้กลบนะครับยังไม่ได้กลบ แต่ก็ ถึงเวลากันแล้วนะครับถึงเวลากันแล้วว่า ก็ต้องกลบกันแล้วนะครับ ก็มีเวลาว่างพักนิดนึงก็มาถ่าย นะครับให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับบรรยากาศตอนเช้าหมอกยังไม่จาง นะครับหมอกมันยังไม่จางนะครับหมอกยังมีอีก อีกเยอะ นะครับนี่ก็เวลาสองโมงเช้านะครับเพื่อนๆครับสองโมงเช้า แต่ก็ยังมีหมอกนะครับมีหมอกเพราะว่าเมื่อคืนกลางคืนนี่หมอกมันเยอะหมอกจัด นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ้อยอายุเกือบๆสามเดือนนะครับเราก็ มากลบโคนเป็น ครั้งที่สอง นะครับ โอเคนะครับ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้กันก่อนครับสวัสดีครับ